สวัสดีค่ะ ช่อง Mom Channel นะคะ อยู่กับจิ้งหรีดไข่ฟาร์มคุณแม่กันนะคะเพื่อนๆ เราพาเพื่อนๆมาดูนะคะ จิ้งหรีดวัยนี้ก็เป็นวัยที่ เริ่มเสี่ยงนะคะ ต่อการตายนะคะ ก็วัยนี้จะกินเก่งนะคะ เพื่อนๆเขาจะเร่งอัดกินนะคะ เพื่อที่จะได้ถึงวัยติดปีกนะคะ แล้วก็ช่วงนี้เขาก็จะเป็นโรคท้องอืดนะคะ ต้องคอยระวังนะคะ ช่วงเช้าเราจะให้เป็นอาหารนะคะ แล้วก็ ช่วงเย็นนะคะ เราจะเป็นต้นกล้วยนะคะ อันนี้นะคะจิ้งหรีดก็เริ่มมีนะคะเพื่อนๆทยอยติดปีกบ้างนะคะ จิ้งหรีดจิ้งหรีดอายุสามสิบวันนะคะเพื่อนๆ แล้วก็บ่อนี้นะคะเหมือน การหนาแน่นของจิ้งหรีดก็จะเยอะนิดหนึ่งนะคะเพื่อนๆเราก็ได้ทำการเสริมถาดอาหาร แล้วก็ชั้นล่างเราก็จะเพิ่มเป็นรังไข่ อีกนิดหน่อยนะคะ เพื่อการหลบซ่อนของเขา แล้วก็ เขาก็จะกัดกันตายด้วยนะคะ ช่วงนี้ก็คือจะดุนิดนึง อีกสักไม่ถึงอาทิตย์นะคะ เพื่อนๆเขาก็จะเริ่มทยอยติดปีกกันหมดแล้วนะคะ แล้วก็ ถ้า อ่าฟาร์มไหนบ่อไหนมีการตายมีกลิ่นเหม็นนะคะ เพื่อนๆ พยายามละการลองไข่นะคะ ไม่ต้องเก็บ บ่อนั้นทำพันธุ์นะคะ ทางเราก็การลองไข่นะคะ จะไม่ได้ลองทุกบ่อนะคะ เพื่อนๆเราจะดูบ่อไหนที่ก้นบ่อสะอาดที่สุด ไม่มีการตาย ไม่มีการเหม็นเน่า เราก็จะลองไข่บ่อนั้นเยอะนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็จะเก็บทีหลัง เขาจะได้เป็นพันธุ์ที่แข็งแรงนะคะ แล้วก็สะอาดด้วยนะคะเพื่อนๆ หลายๆบ่อก็เริ่มจะมีการติดปีกนะคะ วัยนี้สำคัญสุดค่ะ ยังไงฝากเพื่อนๆดูเทคนิคนี้อีกเรื่องหนึ่งนะคะ เรื่อง อ่าการตายในช่วงนี้นะคะ ต้องระวังนะคะ เรื่องท้องอืดเสริมผักค่ะ วันละหนึ่งครั้งนะคะ อาหารก็ต้องกินนะคะ วันละหนึ่งมื้อ ฝากเพื่อนๆติดตามช่องด้วยนะคะ เดี๋ยวขอทำความสะอาดบ่อเพิ่มก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ